พิธีกรยังจำเป็นอยู่ไหม ไม่อยากลงไปกินข้าวข้างล่างอีกรอบนึงอ่ะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปาโลครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
อ่ะทุกคันจ๋า
บ
สวัสดีค่ะ
รบกวนรบกวนพี่พี่ทีมงานจ๋าเก็บเก้าอี้แล้วก็เก็บกีตาร์ให้น้องหน่อย
อ่ะเดี๋ยวยืนให้เขาเก็บอุปกรณ์นิดนึงนะคะอ่า
เป็นยังไงมันหายเหนื่อยไหมคะ เอาจริงๆปกติเนี่ยแค่แบบว่าจิมมี่ทอมมี่เนี่ยก็แบบว่าเรียกเสียงกรี๊ดได้ดังแล้ว แต่ตอนนี้มีใครมาอีก คุณรู้ไหม เนี่ยแก๊งเนี้ยแก๊งเนี้ยตอนที่พี่สัมภาษณ์คนอื่นอยู่
ค่ะ
อยู่ๆก็เหมือนมีย่าบาหยันเข้าพวกนาง นางเกลี้ยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
<laughs>
อ๋อ ดูรูปพวกแกสองคนในมือถือ
น่ารักมาก
ขนาดนั้นอ่ะ
นี่ดูเคสดูดูที่เคส โอ้โห
ใช่ ซึ่งอันนั้นน่ะไม่ใช่เป็นเคสรูปน้องนะ แต่เป็นโทรศัพท์มือถือของน้องอีกขี้ขโมย
ไม่ใช่
อ่ะพี่วันขามั่นใจว่าหลายคนเนี่ยรู้จักทั้งสี่คนเป็นอย่างดีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้แนะนำตัวกันหน่อยละกัน เริ่มจากเอ่อบ่าวสาวทางฝั่งซ้ายก่อนละกัน
ค่ะ อ่ะเริ่มเริ่มมาฝั่งนี้ก่อน
โอ้โห คอจะแตกนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับ ผมจิมมี่นะครับ จิมมี่คนนี้คนดีคนเดิมนี่แหละครับ สวัสดีครับ
ครับ คนต่อไปจ้าเอาเป็นฝ่ายของเจ้าสาวกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะอย่างนี้ได้ปะ
คุณจะมาน่ารักตรงนี้ไม่ได้ คุณน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ทอมมี่ค่ะ
โอ้ย มันมันเกินไปอ่ะ มันเกินไป
น่ารัก
อ่ะเป็นฝ่ายแบบว่าคู่รักคู่แรกไปแล้ว ต่อไปคู่ที่กำลังเข้าสู่พิธีมั่นกันบ้างค่ะป่ะ
พี่ครับ อันนี้มั่นแล้วเหรอครับ ยังไม่ได้คบกันเลยนะครับ
งั้น งั้นถามคำเดียว งั้นถามคำเดียว อยากไหม อยากคบไหม
ถ้าตอบว่าอยากจะเป็นไปได้ป่ะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะเป็นไปได้ไหม อย่ามามองหน้าพี่ ไปมองหน้าคนข้างๆค่ะ อ่ะอ่ะงั้นคำถามของเราไม่มีต้นตอนะ ไม่ได้เอามาจากไหนมาก่อนคำถามคือเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปได้พยักหน้า ถ้าเป็นไปไม่ได้ อยู่เฉยๆ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว มือถือพร้อมนะ เป็นไปได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ให้ผมได้พูดเลยอ่ะ
เอาอยากอยากเอาอย่างนี้ให้พูดได้แต่พูดแค่คำเดียวคือคำว่ารักนะ จะพูดไหมอยากพูดไหม ไอ้เอาแล้วเอาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
รักนะครับ
เราควรไปอยู่ตรงไหนดี
อยู่ไหนดี
ตรงนี้คือแบบว่าเห็นไกลๆใช่ไหมผมเห็นแค่นี้
เห็นตรงนี้โค้ชโค้ชตรงนี้เลย
เห็นตรงนี้ตรงนี้เอาล่ะมา
เหมือนคนแกล้งผมอะตอนนี้
ค่ะ
ทั้งสองคู่ค่ะมาจากเรื่องไหนอะไรกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยจ้ามาตัวละครตัวละคร
ค่ะ
ครับผมผมจิมมี่นะฮะก็อยู่ในเรื่องพี่เจตคนกลางนะครับเล่นเป็นน้องไม้ครับ
ครับผม
ครับ ผมทอมมี่นะครับผมรับบทเป็นพี่เจตครับ
ครับ แล้วแล้วในเรื่องเนี่ยเอออยากรู้ว่าการที่เล่นพี่เล่นเป็นพี่เจตและเป็นแฟนกับน้องไม้เนี่ยยากไหมคะ
อ้าวในเรื่องพี่เจตเป็นแฟนกับน้องไม้เหรอครับ
อยากรู้ไงอยากเอ้าอ๋อมันแค่นอกเรื่องที่เป็นแฟนกัน
อ๋ออ๋อ เฮ้ยคือคือโอ้ไม่ อ๋อ
จิมมี่ทอมมี่เราเจอกี่รอบแกหนีฉันไม่พ้นหรอก
ครับ เราเจอกัน <laughs> เราเจอกันทุกงานจริงๆนะ
ทุกงานจริงๆ
ใช่เอ้ยแต่วันนี้คิดถึงมากเลยนะครับ
จริงหรือเปล่าหุ้ยบ้าอ๋ออ๋อ
ครับคิดถึง อ๋อคิดถึงพี่ฟ้าคิดถึงพี่ฟ้าครับคิดถึงมาก
โอเคโอเคแต่มือจับทอมมี่เนาะมือจับทอมมี่ อ่ะแล้วสองท่านนี้ล่ะคะ
อ่าสวัสดีครับผมเจมส์นะครับรับบทเป็นเอื้อในอย่าเล่นกับอนนท์นะครับ
อ่า อ่ะเราอย่ายอมแพ้เขามา
โอเคโอเคมา
ก็สวัสดีครับเนทนะครับ รับบทเป็นพี่คิงครับผม
เออ
ครับ พี่คิง พี่คิงอ่ะของน้องเอื้อด้วยนะครับผม ไม่ไม่เพราะว่าจะเป็นของน้องไม้หรือว่าของพี่เจตไม่ได้ ต้องเป็นของน้องเอื้อคนเดียวครับผม
เออ งั้นงั้นก็พูดสั้นๆว่าขอโทษนะครับเขาเป็นของผมก็ได้นะ
มันยังพูดไม่ได้พี่เพราะว่าในซีรีส์เขาเล่นตัวอยู่
ไม่ไม่ที่เขาพูดยังไม่ได้เพราะแม่เอ่อเพราะแม่ผมยังไม่อนุญาตให้คุณเรียกว่าแม่
คุณรู้ได้ไง แม่แม่คุณอาจจะ message มาหาผมก็ได้
เอางี้ทุกคนค่ะขอความร่วมมือหน่อย
แม่ผม
อย่าเพิ่งถ่ายรูปได้ไหม เพราะว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวค่ะ ขอโทษจริงๆเก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะ เราเลยแป๊บนึงนะ พี่สไปซ์หล่อนยังมีชีวิตอยู่ปะวะ
โอ้น่าสวัสดีค่ะ
ขอโทษนะ มึงยืนเป็นแม่ย่านางเลยอะไม่ไม่คุยกับน้องเขินใช่ไหม
ยืนเขินอยู่
สาววายเต็มตัวนะเราอะ
ยืนเขินแล้วก็ยืนน้อยใจในความดังของไมค์ด้วยกับเสียงที่มีได้แค่นี้จริงๆ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ใช้สู้เสียงกรี๊ดไม่ได้จริง
แต่เมื่อกี้บอกเลยว่าเป็นไงเจอน้องสองคนฟาบอกแล้วว่าคู่นี้น่ารักมาก
ๆน่ารักทั้งคู่ อยากไปติดตามอยากไปดูแล้วว่าค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ไหมใช่ไหมเอาล่ะมางั้นถือว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็วันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติก็ก็มากันครบแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ทักทายครับทักทายแบบ
ทักทายทักทายทักทาย
แฟนน่ารักมากเลยค่ะ
จริงจริงจริงบางคนเสียงกรี๊ดแหบมากนะคะเริ่มเริ่มจะสามารถร้องเพลงแตงโมตลาดได้เพราะแล้วนะคะตอนนี้
ดิฉันดิฉันค่ะเสียงดิฉันแหบมาก
พวกเราเหรอพวกเราเหรอ งั้นเอางี้ดีกว่าใครไหนก็แขกผู้มีเกียรติก็มาร่วมงานมงคลสมรสวันนี้กันเยอะแล้ว
<laughs>
ปกติแล้วเนี่ยตอนจบจะมีการแบบว่าให้บ่าวสาวจูบกันได้
ค่ะแต่ของเรานั้น
แต่ของเราเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าเลยเก็บไว้ดูในซีรีส์ดีกว่างั้นเราให้บ่าวสาวเนี่ยฝากผลงานเรื่องของตัวเองกันก่อนดีกว่า
อ่า ค่ะ
มาเอาที่บ่าวสาวคู่แรกก่อนดีกว่าฮะเราใช้คำว่าบ่าวสาวไปทั้งงานเลยตอนนี้มาฮะน้องก็บอกว่างวดนี้หกสี่ให้ซื้อด้วยนะฮะน้องก็กระซิบเรื่องหวยกันด้านหลัง
กระซิบกันอยู่
โอเค
มีอะไรบอกผมบ้าง
ไม่แล้วส่วนสูงของจิมมี่ทอมมี่อ่ะมันถูกต้องทั้งหมดเนาะส่วนสูงเขาว่ามันแบบเอาตรงนะชอบอยากพูดคำหยาบเยอะๆอะแบบมันชอบมากมันแบบแต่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 ตัวเท่ากันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีใช่ไหมคะ
อ่ะคุณโชว์เขาหน่อย
เอาไง
เอาล่ะรบกวนทีมงานนะคะ
เอาไงเนี่ย อ่า
เปลี่ยน ซี จี ด้านหลังเป็นงานแฟนมีตของน้องได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าเอามาจริงจังแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะทั้งสองทั้งสองทั้งสองคู่
ค่ะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ <laughs> โทษทีฝากไว้ด้วยนะฮะกับเรื่องพี่เจตคนกลางนะครับใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมกับพี่ทอมมี่ก็จะมีซีรีส์ต่อจากพี่เจตคนกลางอีกเรื่องนึงนะครับชื่อตัวย่อว่า
ครับผม
พี เอส นะครับ
ใช่แล้วครับ นักแสดงนำนะครับก็คือมีจิมมี่ทอมมี่ครับ มีเลโอไต่ด้วยนะฮะ แล้วก็พูดได้เลยว่าอีกสองคนนี่คือ ถ้าได้ยินชื่อแล้วคือมีรอยยิ้มแน่นอน
ตัวจี๊ดแน่นอนนะครับอีกสองคนก็คือ
พี่ป๊อปปี้ครับ
อ๋อ
แล้วเขาจะมีคู่แล้วนะ เขาคู่กับ
พูดได้พูดเลยค่ะ เขาพูดไปแล้วเขาพูดไปแล้ว
พี่เอมตามใจตุ๊ดฮะ รับรองสองคู่หูนี่คือ
ใช่
ท้องแข็งแน่นอน
ครับผมนั่นแหละเดี๋ยวอดทนรอกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าหลังจากที่พี่เจตออกมาแล้วเนี่ยจะต้องมีซีรีส์เรื่อง
อย่าเล่นกับอนนท์ครับ
เออ
ก็ ยังไงก็ฝากเอื้อที่เป็นเพื่อนของเจดแล้วก็เป็นเพื่อน
ขอบคุณใช่ครับเพื่อนสนิทของพี่คิง
ไม่ไม่พูดว่าเป็นเพื่อนอะถามเขาหรือยังเขาอยากจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
หรือคุณอยากเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน
ไม่เขาเขาถามผม
ไม่คือถ้าถามผมก็อยากเป็นมากกว่าเพื่อนแหละ ใช่ไหม เป็นพี่น้องไงครับพี่น้องพี่น้องกัน
อย่า
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อย่าจะบอกจะบอกเน้นว่าอย่าพูดไปเรื่อยล่าสุดผู้ชายที่จีบพี่สไปซ์บอกว่าอยากเป็นมากกับเพื่อนพี่สไปซ์เป็นพ่อให้เลยนะคะ
เป็นคุณปู่เป็นคุณปู่แล้วกัน
คุณปู่เหรอปู่เหรอก็ฝากนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องแรกนะคะของคู่แรกเรื่องสองคู่ที่สองนะคะเพราะงั้นแล้วใครก็ตามว่าไม่ว่าจะชอบจิมมี่ทอมมี่นะคะหรือว่าจะเป็นเน็ตเจมส์ก็สามารถติดตามผลงานน้องๆกันได้นะอ่ะขอเสียงกับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอขอไฟเรื่องหนึ่งครับผม
อะไรเอ่ย ยังไงคะคุณ
ก็
ค่ะ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับคืนนี้นะครับผม ครับผม อี พี แปดนะครับช่วยปั่นเทรนกันด้วยนะครับทุกคนนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ผม ผมบอกเลยนะครับผู้จัดการผมบอกว่า อี พี แปดนี่เดือดมากๆนะ
โอ้ยตายแล้ว
ใช่เดือดเดือด
รอดูนะ
ขนลุก
มากเดือดมากแบบเลยโอ้โห
พูด คือบอกเลยว่า อี พี แปดเนี่ยเดือดมากเพราะว่าเปิดมาปุ๊บน้องต้มมาม่าเลย
เดี๋ยวน้องจะลงไปเล่นเกมด้วย
เอาล่ะเอามา
นะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันได้ตามซุ้มเกมต่างๆเหล่านี้นะฮะ
งั้น ถูกต้องค่ะ
ครับ
เลเซอร์เกมตักไข่ปาโป่งเดี๋ยวลงไปใกล้ชิดไปเห็นน้องๆแบบระยะประชิดได้เลยนะฮะแต่ระยิมรักษาระยะห่างด้วยนะ
เพราะงั้นแล้วขอบคุณน้องๆกันมากขอเสียงให้กับจิมมี่ทอมมี่และเน็ตเจมส์
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ